สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการแก้ปัญหาชายผ้าถุงหย่อนนะคะ หรือว่าการเดินแล้วผ้าถุงแตกหรือว่าแล่บนะคะ ก็คือตัวนี้ตัวอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ย ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงนี่นะสองเกล็ดหน้านะคะ สองเกล็ดด้านหน้า การแก้ชายหย่อนเนี่ย จะแก้ตั้งแต่ต้น ทางหัว ผ้าถุงขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือตรงส่วนที่เป็นผ้าสองชั้นน่ะ ตรงเนี้ยให้เดินด้ายห่างสองเส้นคู่ แล้วดึงรูดให้เข้าหากัน เพื่อเวลาที่เข้าเอวเนี่ยจะสวยไม่รั้ง และผ้าจะไม่ตกลงมานะคะ จะเป็นแบบนี้นะ เฉพาะผ้าด้านในนะ แต่ว่า ชั้นด้านนอกอ่ะ ไม่มีการเย็บรูดนะคะ ค่ะ อันนี้ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะ ก็คือจะเอา เป็นกระดาษมาให้ดูแล้วกัน อันนี้ตอนที่เราตัด นี่นะ ผ้าตอนที่เราตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ตัวที่เป็นทบด้านในเนี่ย เราจะเดินด้ายห่างเป็นเส้นคู่ แบบนี้นะ ก่อนที่เราจะประกอบเป็นผ้าถุงอะ แล้วก็ดึงรูด ลักษณะการดึงรูดอะมันจะคล้ายๆหัวแขนนะคะ ช่วงหัวแขน ค่อยๆดึงรูดแบบนี้นะคะ ดึงรูดคล้ายๆหัวแขนเสื้อนะ ค่ะ แล้วก็เฉลี่ย ทำให้ดูในกระดาษเพราะไม่มีหน้างานจริงนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆ สอบถามเข้ามาก็เลยทำให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะดึงยกขึ้นมานะคะ ตอน มันมีหลายวิธีนะคะ แต่วิธีนี้ก็คือ เป็นวิธี ที่เราใช้อยู่ตลอดนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเย็บ เห็นไหม มันก็จะกระดกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เวลาเราเย็บเข้าผ้าถุงอะ เข้าตัวผ้าถุงอะ จะเชิดขึ้นมานิด จะเชิดขึ้นมานะคะ เสียดายเป็นกระดาษ ถ้าเป็นผ้าจะเห็นภาพชัดๆนะคะ ประมาณนี้นะ เห็นไหมจะเชิดขึ้นมาเลย ตัวนี้ของจริง ด้านหน้าก็จะยังเรียบอยู่นะ เรียบเนียนอยู่แต่ด้านหลังเนี่ย รูดประมาณไหนก็คือรูดประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ปัญหา แล้วก็ไม่มี เกล็ดอะไรเพิ่มนะคะ มีแค่รูดขึ้นอย่างเดียว เท่านี้เองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนะ ตัวแคบมากเลย ตอนเก็บชายอ่ะ ตอนที่เราเก็บชายผ้าน่ะ เราก็จะดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ขึ้นมานิดๆนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างตอนที่ใส่แล้ว เดี๋ยว เพื่อนๆดูรูปก่อนนะคะ ก็คือด้านในก็ไม่ได้รูดนะคะ ด้านในที่ไม่ได้รูดด้านในก็คือออกมาเป็นด้านนอก ตรงนี้นะคะ ก็คือ เดี๋ยวเอารูปมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆบอกเอ๊ะทำแค่นี้มันแก้ปัญหาได้จริงหรือ ก็คือมันแก้ได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเอารูปมาให้ดูเพื่อความมั่นใจ เพราะวิธีนี้ก็คือห้องเสื้อในกรุงเทพอะส่วนมากเขาก็จะใช้วิธีนี้กันทางนั้นเลยนะ เดี๋ยวเอารูปมาให้ดูเพื่อความ มั่นใจเลยนะคะ ว่าเราทำเกือบทุกตัวเลยจริงๆ แต่มันมีบางตัวที่คนที่รูปร่างพิเศษจริงๆอะละ เท่านั้นแหละที่เราจะใช้วิธีอื่นนะคะ ส่วนมากก็คือใช้วิธีนี้เลยใส่เข้ามาก็เรียบเนียนปกตินะคะ นี่นะคะ อันอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่จะไซส์ใหญ่หน่อย นี่นะคะ รูดประมาณนี้ แล้วก็สังเกตชายก็จะ เชิดขึ้นมานิดนึงนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ด้านใน ก็คือสวยทั้งด้านนอกด้านในเลยนะคะ เนี่ย คือกล้าให้ดูทั้งด้านในด้านแล้วก็ด้านนอกเลย ตัวนี้เป็นผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เราจะลองใส่กับคนจริง นี่คือตัวอย่างที่ลองตัวแล้วนะคะ ก็คือ แก้การบวมตรงหน้าท้องจะไม่มีผ้ามาเป็นก้อนหรือว่าบวมเลยนะคะ ก็จะเรียบเนียนไปทั้งตัวเลยนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าถุงปฏิบัติธรรมนะ แต่ก็คือตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จ10ข้างเลยนะคะ ผ้าถุงสำเร็จเวลาเราจะถ้าเป็นมาตรฐานเลยถ้าลูกค้าไม่บอกอะไรเลยเราก็จะทำ10ข้างให้ แต่บางคนเขาก็จะระบุมาว่าขอเป็น10หลังเลยนะคะเนี่ยอันนี้นะคะ ตัวที่ เอาให้ดูทีแรกนะคะ ก็คือตัวสีฟ้า นะคะ พอลองตัวจริงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้อง ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ